สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี เพื่อนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเสี่ยบี้ Official ครับ ทีมงานเราโตจะเดินทางกลับแล้วพี่น้อง ไปครับทีมงานรถตู้กลับแล้วพี่น้อง
ในช่วงระหว่างที่หัวหน้าผู้นำทีมงานโจโยมานินครับพาลูกทีมพาทีมงานพระเอกห้อง
ไปตรงหัวไปตรงหัว
ตอนนี้ทางคณะกรรมการคุณเช็คยอดเงินเป็นที่เรียบร้อย ยอดเงินทั้งหมดทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น
แองไม่ใช่ล่ะ ฮะเบิกเองนี่
อยู่ข้างหลัง
ร้อยเก้าสิบบาท
กลับแล้วสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหยียบระเบิด
ว่าสีหน้ามีคนหนึ่งห้าสองลานเก้าศูนย์
เราก็ยังไปทางที่ ทั้งพี่ก็ได้ ทั้งคุณดีกว่า
ระวังตำเหลี่ยมเด้อกระจกมันจะแตก
นี่นี่ขึ้นนี้เนี่ยเออ นี่นี่เหยียบขอนขึ้นนี่นี่ อ่า ปึ๊บปึ๊บ ครับ อ่าคุณย่าเดินได้แล้ว ขอถวายก๋วยเตี๋ยว ขอถวายก๋วยเตี๋ยว
กินให้ให้ แต่เจ้าของแล้ว กินข้าวพะแนงเซเว่น
โอ้ มื้อนี้ก็ยังว่าเขาเต้นมื้อนี้ มื้อนี้ก็บ่เขาเต้นพอกันใช่
ยังยืนอยู่บนเวทีที่มีสีแสง คงอยู่บ่ไหว
ชวนน่ะ
หากวันใด
แต่บ่มีเบิด
หมดแรงอยากให้ดาวยังส่องแสงขอแรงรักเอ่ยอย่าลา ลาลา อย่าลา อย่าลา
พรุ่งนี้ฉากก้อนหินนะพรุ่งนี้
เรื่องนั้นฟ้าบันเทิงเสียงก่อนไง
เสื้อแขนยาวออกไปในรัง ว่าลูกเสือเนี่ย
ฉากก้อนหินในมือ เข้าฉากก้อนหิน
หา หาก้อนหิน
พอดหลัก พอดหลักอยู่
โอ้ยมอแมนบอแมนพ่อพี่ยังมันตัวไม่น้อยไม่น้อยหู้แล้วว่าไม่น้อยต้องเล่นฉากไหน
พอดหลัก เห็นฉากไหนเอา
ฉากอยากถ่ายรูป
เฮ้ย ผู้ใดที่ยังเสลยเร็วแท้
บ่ใช่พ่อพี่ พ่อพี่อย่ามาบอกแบบนั้นไม่น้อยถ้าบ่ไปเด้มันบ่อย่าว่าหิน
ผู้ใดที่เสลยเร็วแท้ เอ อ ฉากหิน
บ่หินบ่หิน
อันนี้ฉากต้นไม้อันนี้
อันนี้ฉากต้นไม้
เออ
ฉากใบใหม่กำลังแบบ โอ้โอ้ยตีแห้งแล้วเจ็บ มารังแกแต่ผู้หญิงเล็กๆนี่เนาะ
แน
เอานั่นน่ั่น
แน่
หารังแกผู้หญิงตัวน้อย่
แน หลงเธอว่าผู้หญิงตัวน้อยๆเดี๋ยวจะฟ้องแม่หน่อยจักมืออยู่ทั้งเช้าสอบแล่นใหม่
แม่
ๆอย่าลืมไปเอางัวเด้อ
บ่เลยโอเค
ทั้งเช้านี่สอบแล่นใหม่
เอาวันไหน
ส่งไปแน่
ส่งไปที่ไหน
ส่งไปที่บ้านเลย ไม่ดูหรอก
ไม่ดูใช่ไหมเอาไปเลยใช่ไหม
เอาไปเลยแม่กับลูก
โอเค
คือว่า
ฮะ
แม่หน่อยให้งวดต้น
เอาหัวไปเลี้ยง
เจ้
ลงเอางัวอยู่
ผู้ใดสิเอา
แม่กับลูกก็พ่อ
ผู้ใดเลี้ยงให้หลง
ให้พ่อ
เออ ไปขับรถดีๆพ่อชิตะ
บ๊ายบาย
ครับผม
บ๊ายบายเจอกันพรุ่ง
เอ้าแม่พวกกินมาเออ
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะบ้านนาเยียนะคะ พ่อพี่อะ
ขอบคุณครับ
แม่แม่ขึ้นใจดี
ขึ้นนี่ตัว เจอกันพรุ่งนี้
เราจะไปเที่ยวผาชนะใด
เจอกันนาเยียนะคะ
ใช่
โขงเจียมผาแต้มผามอยแดง
ไปทุกผาเลยเหรอ
ฮะ ถ้าขอบอบอไปหรอกแม่ กลางเต็นท์
ไป
อย่าไปแลนใหม่เด้อแม่พี่แองจี้ไปแลนใหม่แล้วนายผู้บ่าวไว้
บายบาย
แล้วนายผู้บ่าวไว้
เดินทางปลอดภัยครับ
พี่แองจี้นายผู้บ่าวไว้
ไปอีกว่ามืออื่นเนี่ยมัน
ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเขาช้าแล้ว
เออเข้าฉากได้เป็นนางเอกได้
พ่อพี่ก็ไปบอก
ไปครับ
แล้วจะบอกกลับบ้านนะแม่
ไปบายบาย
พี่แองจี้ไปแลนใหม่แล้ว
ไป
แองจี้ไปแลนใหม่แล้ว
เอาแองจี้ไปกับไหนนะ
แล้วสินายผู้ใต้แล้วสิไปนั่งอยู่รถก่อนแล้วสิไปแลนใหม่
แองจี้ มาขึ้นรถตู้เดี๋ยวนี้
จริงค่ะหักค่าโตเลย
ไปแล้วครับทีมงานรถตู้ครับพี่น้องครับ เดินทางแล้วมือพอกันครับพี่น้องครับ ไทยมี่นะครับผาชนะใดใจดำนะครับ พอกันครับทีมงานรถตู้ร่วมถึงเสียนนท์น้ำนะครับ เอาพอกันครับพี่น้องครับ มือติดตามคลิปเด้อมีแต่มวลมวลละมือนี่ ครับทีมงาน เฮ้านะครับ ไทยเอ็มวี คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สักนี้แล้วกันพี่น้องครับ ฝากกดติดตามน้ำแน่ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ดันให้ถึงแสน subscribe ครับอีกนิดเดียวครับจะถึงแสนแล้ว อีกนิดเดียวครับพี่น้องครับจะถึงแสนแล้ว ฝากพี่น้องเนี่ย ดันช่องเซบีซอยกันซอยกัน ส่งอีหลาขึ้นรถแล้วครับ อ้าวนี่แม่หน่อยเพิ่นให้น้ำมากินโอ้ยสุดยอดเลย เอาสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ